สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยฮานอยสูตร2ตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดไปที่ 8 กับ 0 นะครับผม สำหรับ 8 ก็ดับไปนะครับผม ก็เข้า 0 นะครับผม 0 ก็เข้า 0990 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ 55 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ถ้าใครรูดนะครับผมถ้าใครรูด 0 นะครับผมก็จะเข้า 01 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผมแต่แอดมินเจาะไม่เข้านะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผม ก็ตามต่อนะครับผมสำหรับวันที่ 21 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดไปที่ 8 กับ 7 นะครับผมวันนี้ระวัง 8 เป็นพิเศษนะครับผมหลุดมาหลายวันแล้วนะครับผมสำหรับ 8 นะครับผมเป็นตัวเด่นเลยนะครับผม 8 นะครับผม สำหรับ 8 ก็จะเป็น 81 นะครับผม 82 84 และก็ 89 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมก็จะเป็น 71 นะครับผม 72 74 79 นะครับผมและก็ 78 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม ก็จะเป็น 11 นะครับผม 22 66 77 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมก็จะเป็น 672 นะครับผม 874 789 และก็ 182 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม FC พี่น้องนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ